กราบสบายดีพี่น้อง
ไปก่อน
มันสุกแล้วนี่นะ โอ้ยโอ้ย ตื่นเด้อ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย เอาใส่ถ้วยเนาะ แม่เฒ่ามาเลย พากันมาร่วมแก๊งมื้อนี้ เอ้า มันคือแจ้งแท้วะ โอ้โห ปิ้งปงปิ้งปลา เอ้า เดิกปานนี้เขาก็ยังขายใส่เนาะ ปลานี่เนาะ ปลานิลพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
มีทูมีอยู่
มีทูจักเลย เอาสองก็ได้ แม่เฒ่าก็มาเลย กักโตได้ 14 มื้อ ตักไหมแม่
หัวยังอยู่
อ่ะ โอ้ เอาไปไว้นี่ ไผอันนี้นะ ไผเยี่ยวใส่บอนเมื่อคืนนี่
ขึ้นโอ้
เอ้า คือว่าเจ้าเยี่ยวใส่บอน
โอ้ ได้เยี่ยว
เจ้าน่ะแล้ว
ฉันไม่รู้ค่ะ คุณไปเคลียร์กันเอง
กินข้าวร่วมกลุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาต้มยังอีกอันนี้นะ โอ้ มีสองเตาอะ ฮ้องพ่อเฒ่ามากินข้าวไว้ไหม ไปฮ้องนะ เห็ดอีหยังคือเห็ดไปตัวทีบอันนี้ฮะ บอก ไปฮ้องพ่อเฒ่ามากินข้าวไว้ เอา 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 ตีกันอีกแล้ว เอา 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 บัดนี้ เอา เอา บัดนี้ เอา ไผน้อสิหายบัดนี้น้อ อ๋อง อ๋อง บ่เฮ็ดมันบนลูก บ่เฮ็ดมันบน
มา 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 บ่ดี บ่ดี อ๋อง อ๋อง มา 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 นี่ นี่
เดี๋ยวไปกินน้ำมาไว้ ไปกินน้ำเซาเมืองไว้ กินข้าวน้ำเซาเมืองไว้
เอาสนิทกินแล้วแหละ
บ่ฮู้เด้ เรากินกับไผ เออ เออ เออ
อันนี้กินแล้วแล้วบ่หรือยัง
แล้วแล้ว
ไปกินข้าว ไปกินข้าว อ้วนกินแล้ว มี พาน้องไปอาบน้ำไหมสะ
เอากินข้าว เออ กินข้าวเปียกก็บ่ได้
เอากินตอนประมาณ 4 โมง 5 โมง
เออ เนี่ย เอา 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 เอา
ยังแต่สองโต๊ะนี่แสดงว่า อ่ะเนี่ย แม่เฒ่ามาแล้วพากันรวมแกล้งพี่น้องเอ้ยไผก็คิดฮอดแม่เฒ่า
แม่ว่า เอาเจ้าซุ่มจากคือไต่ตาบอกเป็นยัง
เอาคือแต่ตาโลดเติ้น อาบน้ำไม่อ้วนสินุ่งเครื่องให้
อืม
ไว้เป็นอิหยังอยากนอนเลย
พี่โอ้ย
อ้าว
บ้า
ผิดกันอีกเลย
ผมขอโทษเลย
อ่ะกินกินกิน มีพาน้องไปอาบน้ำจะว่าเป็นไรมี่ไว้ไว้
ไป
พาน้องไปอาบน้ำ
ใส่เหือก
ฮะ เครื่องนะแม่สิอันไหนเองพี่จะพาน้องไปอาบน้ำนะ
อันนี้คนของนะ
เอาขึ้นมาคือเพเฮาแถววะ บอก
ก็ไปห้าม
เอามีคือมีสองผืน
เอาไปแบ่งไปเอา
เออไปอาบน้ำไป
โอ้โหอุ้มเล่นแล้ว
ไปไว้ไปอาบน้ำไว้ไว้ไปอาบน้ำลูกพาน้องไปอาบน้ำ
คุณไม่นอนมันเป็นงูแล้ว
หนาสิแตกแล้วนี่นะ หนาสิแตกแล้วนี่นะ มีพาน้องไปอาบน้ำไว้
เอาคนของนะ
แม่เฒ่ามาเลย
ฮะ
ดีใจบ่แม่เฒ่ามา มีคนเห็ดกินให้กินบ่ <laughs> มีคนเห็ดกินให้กินพี่เฒ่าอันพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่ามาเลย
สบายดีพี่น้อง
แพงอยู่บ่
มาบ่อยแพงเองเนาะเนี่ย
เจ้าบ่แพงข่อย
แพง
เมื่อคืนนี่ก็หายโอ้ยพอแหละ เมื่อคืนนี่ก็หายข่อยพี่น้องเอ้ย แม่งเขาหูหายกระถึกสิว่าบ่ ประสาทขึ้นเว้ย
หมดเขาหูพี่น้องเมื่อคืน
เพิ่นน่ะเมียน่ะบ่สนใจหมดเขาหูอะ
เจ็บจนแบบทรมานเลยว่าแบบ
เจ็บแฮงธรรมดาก็สิว่าเออเขาเจ็บแฮงพาไปเอาน้ำไว้ก่อนนี่ก็บ่ว่า คนกำลังนอนก็เออเขาบ่พอยบ้านนี้นอนก็ว่า
เจ็บแห้งเลย
ไผสิบ่เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงอยู่สิตาย น้ำแห้งบ่ น้ำบ่มื้อนี้
เอาเลยพี่น้องเอ้ยบ่อาบน้ำดอกมื้อนี้
เป็นมื้อมันสิฮ้อนแล้วบ่อาบน้ำเป็นมื้อมันหนาวแล้วอา
เออข่อยอาบจักบ่อาบจักมื้อข่อยอาบซุมื้อน้ำหนาวตั้งแต่หนาวมาข่อยบ่ได้เคยบ่อาบน้ำ
ก็แม่นอยู่เจ้าคนรู้มีแต่ข่อยแล้วบ่อาบ ไปโทรมากินนี่
เอ่ออีหลาหน่อย
ว่าแนวใด
มันส่งจดหมายพินมา
สิได้เงินแล้ว
สิได้แล้ว
ได้จักพันได้จักร้อยนะ
มัน ในกรอบ บัญชี โอ้บ่ทันฮอดร้อยซ้ำ บ่ทันฮอด100เหรียญซ้ำแต่มันให้กรอกบัญชีแล้ว
สิโอนเงินเข้าบ่จ๊ะ อย่าได้เดือน3-4พันก็เอาเนาะพอได้ ซื้อกินเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮากัน เฮ็ดเวียก YouTube นี่ก็ดีแนวหนึงบ่ได้เป็นขี้ขอยไผเนาะก็ใครกว่าเฮาไปเฮ็ดเวียกให้หมู่โขกซับพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะก็ดีแนวหนึงพี่น้อง
อืม
มันก็เป็นเวียกอิสระเนาะเป็นเวียกแบบว่าธุรกิจทำธุรกิจส่วนตัวหั่นแหละเนาะ
ถ้าผู้ใดอั่น บ่มีเวียกงานเฮ็ดก็ไปถ่ายอย่างเดียวนะพี่น้องก็ได้อยู่พอได้อยู่ได้บ่ได้ประมาทเลยนะพี่น้อง
แม่นบ่ได้ประมาทพี่น้องพอได้อยู่
ถ้าผู้ใดอ่ะ ดูไปเนาะคือแบบว่าดูไปถ่ายแบบพื้นที่ใหม่ๆเนาะแบบสถานที่ใหม่ๆเนาะ ผู้คนเนาะท่านผู้ชมก็มักเบิ่งชอบเบิ่งส่วนเฮาว่ามันไปไสบ่ได้พี่น้องก็สิอยู่ จมปักอยู่กับแบบนี้แหละ แต่ก็จึงได้ก็ฝากอ้อมอกอ้อมกอดอยู่ไว้นำท่านผู้ชมนำเด้อ
แม่นแหละกะเฮาก็ ยอมรับอยู่เนาะแต่ละมื้อเฮาก็บ่ได้ถ่ายแบบแนวแบบที่เป็นสาระปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าเฮาก็ยากขายเครื่องบ่มีเวลาไปไสพี่น้องเอ้ยก็อดเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นกำลังใจ
อดเบิ่งใช้คำว่าอดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้พวกเฮาพี่น้องเอ้ยพอเฮาได้มีขนมเงินซื้อขนมให้ลูกแต่ละมื้อ <laughs> พอได้มีเงินซื้อขนมให้ลูกเนาะพอได้มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
ไป <laughs> อืม อืม
ก็อยู่ไปนั่นนี่แหละพี่น้องเฮาบ่ได้ไปไสเด้เห็นอะไร
อืม
จำเป็นแล้วเนาะ เจ้าไปขอพัดยากมึงผู้เผาห่านซอยบัดนี้
แม่
แม่เฒ่ามาแล้วสิได้กินแนวแซ่บๆแล้วมื้อนี้นะ
แซ่บบ่
แม่เฒ่าเฮ็ดต้มไก่กับขัวอันนั้นให้ขัว
อืม
เครื่องในเด้นะห้องเลยพี่น้องเอ้ยมาแม่ไก่เฮืองเลยพี่น้อง
ไป กินข้าวไป
จ้า ป้ามีอิหยังกินมื้อนี้ <laughs> เอาว่าสบายดีบ่คนหล่อทางนี้ป้า
บายขอโทษ
มีต้มไก่พี่น้องเอ้ยปิ้งปลานิล น้องสาวจะไปซื้อมาได้ใช้อะไรนะ
อันนี้เด้นี่สบายดีพี่น้องแน่นี่
ครัว สบายดีพี่น้องแน่ ทอฟฟี่สบายดีพี่น้องทอฟฟี่นะ
พี่น้อง
แมวคันอุ้มนะให้โยมป้าได้ก็บ่หาย ผู้ใดพาได้สบายดีนะ
พี่น้องอ้าปากเลยพี่น้อง
อ้าว บ่ดีเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ไปนั่งกินโต๊ะไปแล้ว
หวายกินข้าวแล้วเหรอบ่นี่
แล้วแล้ว
เป็นอะไรมื้อนี้กินข้าวแซ่บกว่าคู่มื้อบ่
สุดยอดฝีมือแม่เฒ่า บ่ตก
เฒ่าเฮ็ดเองนี่ค่ะข่อยเพิ่นฮ้องข่อยลงไปนะ ลงไปเฮ็ดแนวกินซอยแหน่บัดลงไปแล้ว มีแต่ซอยผัก2-3บาท
อืม
ไปแบบเพิ่นยังมีหมู่เว้าเด้เพิ่นมีหมู่เว้า
อืม
ข้อยก็เลยลงไปซอยเพิ่น2-3บาทแล้วก็ขึ้นมา แซ่บเลยเนาะมีแฮงแล้วได้กินฝีมือแม่เฒ่า
อืม เล่นลายจนเมื่อยแล้วอ้วน
ฮะ ดินลายเมื่อยเป็นอะไรนี่อยากเข้าอีกแล้ว ฮะบ่ลูกกินอยู่บ่สิไปทอดไข่ให้ ฮะ
อยากนอน เราไปกินข้าวก่อนลูกอยากนอนไปไป
ฮะ
ไป
บ่กินแล้วบ่
ไปลูกไปกินข้าวก่อนไหม เออมามาบอกว่า
บ่ยามันคำบ่อยากกินไก่ให้นอน
นอนก็นอนดีๆซะนอนหัวไหม
กินข้าวเปียกแล้ววังค่ำนี่ไปเจ้าดีๆลูกแม่นกินข้าวเปียกถ้วยบักใหญ่ก็จะ
กินข้าวเปียกบ่
จะไม่ว่ากิน
มี โอ้ยอีหลีบ่ลูกบ่ กินอยู่เห็นกินอยู่จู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 อยู่ไปสกิน
กินน้อยเดียว
เออไปซะแม่สิป้อนกับไข่จะคือบ่บอกแม่ซะว่าจะอยากเข้าหึ ไปแม่สิทอดกับไข่ให้ไป
ไข่ทำไงนี่นะ
<laughs> พ่อก็จะเป็นบิ๊กถูกคัก หือ
เอาละไหม
เป็นยังยาเอาเงินให้บ่มื้อเช้านี่ ฮะ
เอาหายเท่าไหร่หรอ
บ่ ยาเตียงเอาเงินให้เท่าใดแหละยาเตียงเอาเงินให้
เอาหายเท่าไหร่
เจ้าสี
ป้า
เจ้าสี่
คือให้หลายแท้
เงินบ่เจ้าสี่ บ่หอนดอก
ย่าก็จักไปให้หยังกระดักกระดอ
บ่ เบิดดุซะสิใส่เบิดมือเดียวบ่
เอ้าไปซื้อหยังหอ24,000 จะไปซื้อหยังลูก
โอ้
เอาให้ปากมันไปเอีย
ฝากน้ำปลาเอียนเอ้าคือบ่ไปฝากน้ำพ่อซะคือฝากน้ำ
บ่เป็นผ่านน้ำซึมมีบ่
เออจะไม่ปากมันไปเอีย
อืม
อื่นก็ไปเอาน้ำปลาเอียนเด้อย่าก็จะแม่นเอาให้หลายย่าก็จะแม่นใจดีเนาะ ย่าก็ดี
ไปกินอีกไหมพออองไปไหม ไปขี่คอไป ไป
ไปขี่คอไปกินน้ำพ่อปะ
ให้แบบจันทนาบ่
เอา ส่งแล้ว
มาใส่ถุงขยำมาใส่
นุ่งขายาวเลยก็ได้เฮ้ย ลูกพันลูกขี้นาวซะ เออนั่นแหละน่วมนั่นแหละมื้ออื่นนุ่งไปโรงเรียนเลยจังบ่ยากแก่นะ กินข้าวแล้วเลยพี่น้องแม่เฒ่ามาเลยกะ
ลุก ไป
มีแฮงดีใจเบาไก่วะ
ลุก
แล้วเรื่องก็เบาอีกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เมียนอันนั้น
เมื่อยได้ลุกดึงส่งซื่อๆว่าสิเมื่อยโว้ย
บ่ได้เฮ็ดแนวกินบัดนี้
ลุก ลุกนั่งเออลุกนั่งลุกยืน
ลูกนั่ง <laughs> ลูกนั่งลูกนั่งจังซี่โอ้ยยืนบ่ได้เฮ้ยนั่งลงนั่งรถ
ยืนลุกยืน
นั่งรถเลยนุ่งเห็นแล้วคือเสียงให้นอนซะให้นอนซะเมื่อยเลยนะ
เอานั่งลงหย่อนข้าง
บ่อยากให้ตุ่มโฮมนอนซะบ่ลงกินข้าวก็จ้ะอยากหลับเลยเลยนะ นอนซะให้นอนซะเฮ้ย เจ้าน่ะไปอาบน้ำรถให้นอนซะ เอาไว้ส่งนะ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อกราบสบายดีนอนรับฝันดีสุขสุขคนเด้อถ้าบ่มีเวลาลงคลิปก็ขอโทษขออภัยล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้อง หักเด้อที่รัก ที่รักจ้ารักคือเก่าเด้อ
สองเนาะ
<laughs> ผ้าห่มก็จะเป็นพื้นใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะ กราบสบายดี